สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เพิ่งตื่นเลยทุกคน ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ลงมาเลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ใน Facebook นะครับ เอ็มไปเที่ยวจังหวัดที่อยู่เชียงใหม่พอดีนะครับ แต่ไทม์ไลน์ไม่ได้เจอกันหรอก เอ็มก็เลยเหมือนแบบรับผิดชอบอะกักตัว 14 วันนะครับ จริงๆอะวันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ เอ็มก็ยังไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่าเอ็มก็กักตัวเพื่อแบบรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เอ็มก็เลยจะอัดว่า 14 วันเนี่ยเอื้อดูแลแล้วก็ทำอะไรให้เอ็มบ้างนะครับ จริงๆวันที่ 1 ที่ 2 เอื้อก็ทำกับข้าวให้เอ็มกินนั่นแหละนะครับ แล้วก็ออกไปทำงานบ้าง วันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ คุณเอ็มนะครับอยากจะรับประทานข้าวผัดกากหมูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกากหมูให้ทุกคนดูกัน แล้วก็จะยาวถึงวันที่ 14 เลยนะครับ ไปดูกันว่าเอ็มจะเป็นอะไรไหมหรือว่าเอ็มอยากทานอะไรทำอะไรบ้างใน 14 วันการกักตัวของเอ็มนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังผัดมันหมูนะครับ ข้าวผัดกากหมูก็ต้องทำกากหมูเองนะครับ ไปดูใน TikTok ครับผม โอ๊ย อยากกินข้าวผัดกากหมูจังเลยอ่ะ อยากกินก็ต้องได้กิน หั่นมันหมูเป็นชิ้นๆเป็นลูกเต๋าไว้นะครับ แล้วก็เอาเกลือโรยลงไปนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอามันหมูไปเจียวเลยครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเป็นน้ำมันออกมานะครับ มันหมูของเราได้แล้วครับ ต่อไปเอากระเทียมลงไปเจียวนะครับ แดงครับ พริกสดครับ มะนาวครับ เอากระเทียมลงไปเจียวนะครับ เอาข้าวลงไปเลยครับ แล้วก็โรยเกลือนะครับ โรยเกลือครับ คนอร์นิดนึงครับ ใส่หอมแดงครับ ใส่พริกครับ ใส่กากหมูครับ แล้วก็คลุกครับ คลุกครับ บีบมะนาวครับ โรยกระเทียมเจียวครับ ชิมครับ อร่อย ตอนนี้ข้าวผัดกากหมูนะครับของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีกระเทียมเจียว อันนี้กระเทียมเจียวโดนด่าแน่เพราะว่าเอ็มไม่ค่อยชอบกินนะครับ แต่ว่าดีต่อสุขภาพตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปให้เอ็มกินกันครับผม ทานข้าวครับ เอ็ม กินข้าว นี่ ข้าวผัดกากหมู เอาไปกินนะ ไป
กูเป็นหรือว่าสรุป
ไม่เป็นแต่ว่าต้องป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวเอาช้อนแล้วส้อมมาให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ เหมือนผีเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าวันที่6นะครับของการกักตัวของเอ็มนะครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูยำปลากระป๋องแล้วก็ไข่เจียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ายำปลากระป๋องกับไข่เจียววันนี้จะถูกใจคุณเอ็มเขาหรือเปล่านะครับวันนี้ก็นอนในห้องนี้นะครับเป็นห้องเก็บของนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในห้องเก็บของนะครับ นอนในห้องเก็บของครับทุกคน เราต้องแยกกันหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็ไปซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในนี้มีปลากระป๋องน้ำตาลแล้วก็ผักเผือกอะไรทั้งหลายนะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันครับ โอ้ยอยากกินยำปลากระป๋องจังเลยอ่ะ อยากกินก็ต้องได้กิน ซอยหอมแดงครับซอยตะไคร้ครับ ซอยพริกครับ แล้วก็ซอยใบมะกรูดครับเตรียมใบสะระแหน่ครับ หั่นมะนาวครับ แล้วก็แกะปลากระป๋องนะครับเอาแต่น้ำลงไปก่อนนะครับเพื่อเอาไปปรุงครับผม เติมพริกป่นครับ ผงนัวครับ ชูการ์ครับผมน้ำตาลครับ รสดีนิดนึงครับ น้ำปลาครับ มะนาวครับบีบลงไปเลยครับ แล้วก็เทเนื้อลงไปนะครับ ใส่หอมแดงครับใส่ตะไคร้ครับ ใส่พริกครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็ คลุกครับ คลุกครับ ปิดท้ายด้วยสะระแหน่ครับ จบแล้วครับ ชิมครับ อร่อย ตอนนี้ยำปลากระป๋องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปเสิร์ฟท่านคุณหญิงเอ็มนะครับกินข้าวจ้า เชก็มาส่งแม่เหรอ เอ็ม กินข้าว อุ้ย <laughs> มากินข้าวเดี๋ยวข้าวมาให้นะขอดูหน้าหน่อยดิ เอ้ยเอ็มเฮ้ย เจ๊ตกใจไหม เออตกใจเลย ไปแล้ว สำหรับเช้าวันที่7วันนี้นะครับก็เป็นเมนูน้ำพริกกะปิแล้วก็ไข่ชะอมทอดครับไปทำกันครับโอ้ยอยากกินน้ำพริกกะปิจังเลยอะ อยากกินก็ต้องได้กินครับ เดี๋ยวทำไข่ชะอมด้วยนะครับไปทำไข่ชะอมกันก่อนครับ มาตำน้ำพริกกันครับใส่พริกครับผม กระเทียมครับ แล้วก็ตำครับ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปครับ กะปิครับ แล้วก็บดบดบดครับ ผงนัวครับ น้ำตาลทรายนิดนึงครับ บีบมะนาวครับ ใส่น้ำนิดนึงครับ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วครับ ว้าว ใส่ไข่ลงไปครับ ทอดปลาทูครับ น้ำพริกกะปิไข่ชะอม ปลาทูทอดเสร็จแล้วครับ ชิมครับ อร่อย ตอนนี้นะครับน้ำพริกกะปิสูตรเด็ดนะครับแล้วก็ไข่ชะอมแล้วก็มีปลาทูทอดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เอ็มกันแล้วกันนะครับแต่ว่าขี้เกียจถ่ายตอนเอาไปให้เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้ว่ามีอะไรให้กินนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ไหนวะที่9นะครับวันไหนที่เราไม่ได้อัดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีก็ไม่ว่างด้วยนะครับเมื่อคืนนางส่งไลน์มาบอกว่าอยากกินหมูทอดน้ำมันหอยเดี๋ยววันนี้ทำให้กินกันนะครับโอ้ยอยากกินหมูทอดน้ำมันหอยจังเลยอะ อยากกินก็ต้องได้กิน หั่นหมูเป็นชิ้นๆพอดีคำนะครับ ต่อไปมาหมักกันนะครับใส่เกลือครับ ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ ใส่รสดีครับ ซอสปรุงรสครับ ต่อไปเป็นพระเอกของเรานะครับ น้ำมันหอยครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ขยำไปเลยครับ ขยำนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้15นาทีครับผม ตั้งกระทะนะครับเราก็ใส่น้ำมันรอให้ร้อนครับผม ลงไปครับ เริ่มเกรียมนะครับแล้วก็เทซอสหอยลงไปเคลือบนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วครับ ว้าว ชิมครับ อร่อย ตอนนี้หมูผัดน้ำมันหอยของคุณเอ็มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทำอีกอย่างหนึ่งคือผัดหน่อไม้ดองนะครับของโปรดเอื้อเองนะครับ เดี๋ยวเรายกอันนี้ไปให้คุณเอ็มเขาทานกันเลยแล้วกันนะครับ กินข้าวจ้า ได้แล้วหมูน้ำมันหอย เหงาไหม <laughs> สวัสดีเช้าวันที่10นะครับทุกคนสำหรับเมนูของเช้าวันที่10นี้นะครับคือข้าวผัดกุ้งนะครับนี่จะบอกวันนี้อากาศหนาวมาก19องศาโคตรหนาวไม่น่าเชื่อกรุงเทพจะหนาวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้าวผัดกุ้งออกมาจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเอ็มเขาอยากได้แห้งๆนะครับโอ้ย ตื่นยัง เอ็ม เสร็จแล้ว ยังไม่ตื่น เสร็จแล้วเอากินข้าวอ่ะ
อุ้ยไม่อยากกินข้าวผัดอ่ะ
เอาเรากินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะทอดปลาหมึก
ฮะ
เดี๋ยวเราจะทอดปลาหมึก
เอ็มบอกจะกินข้าวผัดเมื่อวาน ทอดปลาหมึกใช่ไหม
ทอดผัดก็ได้
เช้าที่11นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนาวมากอีกหนึ่งวันนะครับตอนนี้กรุงเทพหนาวมากเมื่อวานนะครับเอื้อถามว่าเอ็มอยากจะกินอะไรหรือเปล่าพรุ่งนี้จะได้ทำให้นะครับเอ็มบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกินของที่เหลือๆอยู่ที่บ้านก็ได้คืนก่อนนอนส่งข้อความมาบอกว่าอยากกินแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานแล้วกูไม่ได้ซื้อของไปด้วยถ้าซื้อของมันต้องออกไปไกลอ่ะออกไปข้างนอกนู่นอ่ะเพื่อไปซื้อของสุดท้ายก็ต้องทำแบบนั้นจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแกงเขียวหวานของเอื้อจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วกันนะครับนะครับอันนี้เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าซื้อเขากินก็ประมาณ 40-50 อันนี้400กว่าบาทครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ยอยากกินแกงเขียวหวานจังเลย อยากกินก็ต้องได้กิน ฉีกใบมะกรูดครับ เด็ดใบโหระพาครับ หั่นพริกครับ หั่นเลือดครับ แล้วก็หั่นเนื้อไก่เป็นชิ้นๆนะครับ วันนี้เราใช้เป็นฟักแทนมะเขือนะครับเพราะว่าเอื้อหามะเขือไม่ได้นะครับใช้ฟักแทนอร่อยเหมือนกันครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ เอาไก่ใส่ลงไปครับ ใส่กะทิเพิ่มครับ น้ำเปล่าครับ ฟักครับ เกลือครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บครับ ผงนัวครับ ใส่เลือดลงไปครับ ใบมะกรูดครับ ใบโหระพาครับ พริกครับ เสร็จแล้วครับ ชิมครับ อร่อย โอ้ย เอ็มกับข้าวเสร็จแล้วจ้า แกงเขียวหวานตามสั่งครับ
ไม่บอกทำไม
ผมไม่ได้อันนั้นไง ไม่เป็นไรเรามั้งออกมาเถอะ เอาจริง
ว้าย
ป่วยอะไรล่ะ สบายจริงๆ ไม่ต้องเป็นอะไรแล้วนะ ออกมาเถอะไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็ก้าวเข้าสู่วันที่15แล้วนะครับก็ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอ็มไม่มีอาการอะไรนะครับแล้วก็ไม่ไอไม่จามยังรู้รสนะครับยังได้กลิ่นไปเชียงใหม่อ่ะคนติด2คนณเวลานั้นใช่ไหมตอนที่อยู่นนทบุรีเนี่ยติดเป็นร้อยเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับที่เอ็มได้กักตัวนะครับก็ได้รู้ว่าก็สบายใจซะว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับต่อไปก็คงไม่เห็นเอ็มอยู่บ้านนะครับคงออกไปเที่ยวคงออกไปทำงานนะครับเอื้อคงอยู่เงาๆอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอื้อด้วยนะครับเดี๋ยวไปหาเอ็มกันนะครับตอนนี้เอ็มอาบน้ำอยู่ก็เดี๋ยวรอเอ็มอาบน้ำเสร็จ นะครับเดี๋ยวให้สัมภาษณ์กันครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ให้คนมาฉีดพ่น ยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับเป็นแบบพ่นแบบรอบบ้านเลยนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับตอนนี้พ่นทั้งบ้านเลยนะครับพ่นห้องข้างล่างแล้วก็ห้องนอนทั้ง2ห้องนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นไงบ้างครับคุณเอม14วันที่ผ่านมาครับ
ที่กักตัวเพราะว่าอยากรับผิดชอบต่อสังคม
อ่า
แบบเราก็ไปเชียงใหม่มาจริงแต่ไทม์ไลน์อ่ะเราไม่ได้ไปวันเดียวกับคนที่เป็นเราก็เลยเลือกที่จะกลับมากักตัวทำไมไม่ตรวจก่อนกักตัวเพราะถ้าตรวจก็ต้องกักตัวก็เลยเลือกที่จะ ลงเครื่องมาปุ๊บก็เลยเข้าบ้านเลยดีกว่าไม่ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่บ้านมาไม่ใช่แค่14วันด้วยเนี่ยเราก็อยู่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบปกติใช้ชีวิตแบบปกติแต่อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนถามว่าในบ้านอะยังเจอกันไหมก็ยังเจอกันอยู่แต่ทุกคนก็กักหมดทุกคนก็ไม่ได้แบบออกไปทะลึ่งทะโลนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเอ็มอะอยากจะฝากถึงคนที่ไปว่าคนที่ติดมันไม่มีใครอยากติดหรอก
อืม
เพราะว่าทุกร้านทุกสถานที่ทุกอะไรก็แล้วแต่ก่อนเข้าเขาจะมีที่ตรวจหมด
อืม
เราก็คิดว่าเราปลอดภัย
เออ
เราก็ไปแต่บางคนน่ะอยู่ดีๆมันก็อาจจะขึ้นมาจากตรงไหนเราก็ไม่รู้
บางทีไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นไข้ด้วยซ้ำ
ใช่ก็เขาบอกว่าเขาที่นี่เขาเคร่งเราก็ไปดิถูกป่ะอ่ะทำไมอีนี่โดนยิงหัวตรงเนี้ยไม่เป็นแต่กูโดนยิงหัวแล้วกูเป็นสมมุติอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
มันก็ไม่ได้อยากให้แบบมองให้มันเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่แบบเยี่ยมมึงไม่เป็นมึงก็พูดได้ถ้าวันนี้กูเป็นมึงก็ไม่มีสิทธิ์มาด่ากู
อืม
กูจะด่าให้ด้วยถ้าวันนี้กูเป็นแล้วใครมาโพสต์ด่ากูกูจะด่ากลับประมาณ15เท่าเลยอ่ะเอ็มจะพูดอย่าพูดว่าไม่เสือกเพราะตอนเป็นคนเดียว
อืมเพราะ
รักษาคนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์มาเสือกเลยแล้วที่บ้านอ่ะก็ทักมาเป็นไงบ้างกักตัวนะเหมือนทุกคนก็เอาอย่างนี้ถ้ามึงจะเป็นหรือไม่เป็นมึงรับผิดชอบไปก่อน
อ่า
แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยเอ็มไม่สบายจริงเพราะว่าไปเชียงใหม่8วันกินเหล้าประมาณ16วัน
อืม
เพราะคือกินจนเป็นร้อนในถามว่าแล้วทำไมถึงผอมเพราะว่าเราเป็นร้อนใน
ตื่นมากินตื่นมากินตื่นมากิน อืม
เหมือนมันร้อนมากอะทั้งโซจู
มันพักผ่อนน้อย
พักผ่อนเนาะเธอกูนอนมาไม่ถึง5ชั่วโมงไปเชียงใหม่อะ
แล้วตื่นไปกินเหล้าเลย
แล้วก็ตื่นไปกินเหล้าเลยเป็นอย่างนี้ทุกวันถามเอื้อได้
เออ
แล้วพอกลับมามันเป็นร้อนในทีนี้มันก็กินอะไรไม่ลง
เออ
ไข้มันก็เลยขึ้น
เออ
แต่ไม่ต้องกลัวค่ะปกติโควิดก็คือโควิดโควิดไม่ให้แม่เราจะกลัวทำเหี้ยอะไร
อืม โอเคจ้า ก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็พระมหาเทวีได้แถลงข่าวแล้วเรียบร้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีคำแบบว่าอันนู้นอันนี้แล้วทำไมไม่ทำนู้นทำนี้ทำนั้นคือทุกอย่างทำให้ดูแล้วแล้วก็กักตัวแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับถือว่ารับผิดชอบสังคมแล้วนะครับไม่มีใครถามอะไรนะครับเนาะ บ๊ายบายครับผม